ไฟเลี้ยวข้างประตู
แสดงว่าออกก็ออกได้เลยใช่ไหม
มีไฟหรี่ด้วยนะครับ
ไม่ต้อง
พี่อาร์ตเปิดไฟเลี้ยวหน่อยดิพี่
โยกหน่อยนึงก็ เมื่อกี้ไล่รถยูดีเมื่อกี้ไล่ยูดีมา103อ่ะ
ครับ
โอ้โห
ผมเปิดเลยนะ
น่าจะไม่เหยียบแล้วนะเอาเลยหนู
ครับ
ลบหน่อยนะอย่าไปรีวิวภายในเยอะนะ
อ๋อฮะ
ลบ
ผมเปิดไฟเลี้ยวแล้ว
ไอ้กรอบไฟนี้มันเท่าไหร่นี่พี่โอ๋
นี่นะฮะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่วะตัว
1,800
จำไม่ได้แล้วมันเข้ามาน้อย
นี่นะฮะไฟเลี้ยวพร้อมไฟหรี่
เดี๋ยวใช้นี่ก่อน
แล้วเราไปหา
800
ไปหา
หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งที่800
เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนคิ้วไฟหน้าให้ดูเนี่ย
เดี๋ยวลบยอดก่อนเดี๋ยวใช้ของลบยอดก่อนแล้ว
เดี๋ยวมาเปลี่ยนคิ้วไฟหน้าให้ดูกัน
พี่หาไฟไม่เจอเลยมันอยู่ในคอมพิวเตอร์
ได้
แบตไว้ที่ไหนไม่รู้
นี่นะฮะตอนนี้เราได้รื้อของออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้พี่อาร์ตติดตั้งเองเลยนะคันนี้นะ แวะมาบ่อยมากกับรถยางระยองนะครับรถแทง เราจะมาใส่ขอบโครเมียมตรงนี้กันนะครับ นี่นะ จะมาใส่ให้มันเงาด้วยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันเลยนะครับ นี่36นะครับ24ถึง36ใส่ได้เลยนะครับตัวนี้ แกะเปลี่ยนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไป แกะเดี๋ยวผมให้พี่อาร์ตแกะให้ทุกคนดูนะครับ
เอาไว้นะแกะได้
ข้างนี้แกะง่ายเพราะข้างนี้เคยแกะแล้ว
เนาะ เออ
เดี๋ยวดูข้างซ้ายนะครับผมหยิบของให้
เอามาครับมา มันใส่ง่ายมากเลยเนาะ
ถ้าวิ่งไปแล้ว
เจโอเปลี่ยนก็ได้นะครับเจโอเปลี่ยน
เหลือข้างเดียวนี่ร้องไห้เลยนะ
มาใส่ใหม่
มันฟิล
เดี๋ยวใส่ให้ปะ
เอออ่ะสงสัยต้องใส่แล้วแหละ เพราะมันมีรูแล้วนี่หว่า
ใช่ครับ
ได้ไหมพี่
ดิ
ต้องดูก่อนว่าตรงไหนมัน บางทีมันมาแบบบางอันอย่างเงี้ยมันเกินออกมาต้องตัดต้องอะไรต้องรีใช่
เนี่ยเราก็ต้องใส่
เงาไปเลยเอาให้เงาให้สุดเลยพี่ มันต้องมีอะไรล็อกไว้ไหม
แค่นี้เองเหรอ
เนี่ยอ
อ่ะเรียบร้อยไปหนึ่งข้างแล้วนะ
ยู่ตึก เนี่ยพี่มันเข้ารูปพอดี โอเค
นึกว่าจะแกะยากโถแกะเองก็ได้
นี่นะฮะ
นี่แกะง่ายๆทิว
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งข้าง
อันนี้กิ๊บแกะ แกะง่ายมาก เฮ้ยมันมีอะไร
เดี๋ยวไปดูอีกข้างนะครับ
มันมีกิฟล็อกด้วยเหรอ
โอ้แกะไหนลูกไหน
ผมกำลังดูอยู่ว่ากิฟล็อกมันไปตรงไหน
อ๋อนี่ไงเนี่ยอาร์ตตัวเนี้ยเฮ้ย มันมีทั้งข้างบนข้างล่างอ่ะ อันเนี้ยมันมีเห็นไหมอันเนี้ยมีแต่ตัวเนี้ยไม่มี
ตัวนั้นน่าจะหัก
สรุปมันอยู่ตรงไหนวะ
ใช่มันหล่นครึ่งเลย
ไม่พี่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่รู้มันจะอยู่ตรงไหน
ไม่สบายอะพี่
อ้อนเมีย
เออ
ไม่รู้อ่ะ
อาบน้ำไหนเนี่ยเมื่อคืนเนี้ย
น่าจะยังอะพี่น่าต้องง่วงจริงๆอะครับ ถึงจะได้อาบ
ได้ไหม
เพื่อมันแรงอ่ะ
มีตัวล็อกมันไหม
เออแตกแล้ว
โอเค
อ่ะ เป็นอันอยู่เรียบร้อยนะครับสองข้างตอนนี้
อยู่พี่อ๋อ
แน่นอยู่ถ้าไม่ไปดึงออกแรงมากมันก็ไม่เท่าไหร่
เออ ไม่ไปไหนหรอกครับ
เรียบร้อยนะฮะตอนนี้สองข้าง ติดเรียบร้อยแล้วครับ
จะเปิดดูใหญ่เลยยูทูบ
เก็บของเดิมกัน
subscribe ดูด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวพี่จะไปฉลอง sub 20 subscribe กันกับน้องดู
อย่างแต่ที่ล่าสุดจะไม่ได้เข้าดูเลยลืมเข้าไป
โอ้โห
20 subscribe
เงาอีกตัวนึงแล้วนะครับเงาไปอีกตัวนึงแล้วนะตอนนี้
เอ๊ะถุงมันไปไหนวะ
ตุ๊ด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  เช็ดเลยพี่เอาน้ำยาไหมน้ำยาเช็ดได้นะ
เดี๋ยวตัดมา
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ไปเอา
มันเก็บขอบไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้ใช้ได้
เออพี่เอาเตอร์ไล่ เดี๋ยวพี่เอาเคาน์เตอร์ไล่มา นิดหน่อยไปแล้วหรอกพอเปิดร้านเนี่ยล้างเดี๋ยวก็ลื่นแล้ว
เนี่ยพี่เอาน้ำยาขัดไหมอะในร้านอ่ะหยิบได้เลย
อ๋อ ไม่เป็นไร
วันนั้นเป็นไงไอ้อันนี้ล้างมายังล้างแล้วใช่ไหม
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยแค่เช็ดเงาเฉยๆเช็ดเงาที่
ยังไม่ได้ล้างเลยใช่ไหม
อันนี้อย่าลืมนะอาร์ตอย่าลืม
ลงน้ำยาไว้ ได้ครับ
นั่นมันเป็นกระปุกที่
อารมณ์เปลี่ยนเลยแล้ว
หล่อกันไปตามระเบียบ สั่งซื้อได้ที่ทรัคพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ ปรานบุรี คิ้วขอบไฟหน้า อีซูซุเดก้า 240 ถึง 36 นะครับ 300 204 345 ใส่ได้หมดเลยนะตัวนี้ นี่ฮะ
อารมณ์เปลี่ยนเลย
เงาแวบแวบเลย ให้ดูทั้งคันนะครับ
ติ่งนี่
แจ่มจริงๆคันนี้สีไม่ซีดเลยนะ
ติ่ง
พี่อาร์ตดูแลดีมาก ยางดำว่ะพี่อาร์ต สติ๊กเกอร์ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านมากครับ แล้วก็ถ้ามีรถหล่อแวะมาที่ร้านเดี๋ยวผมรีวิวให้นะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับฟังรับชมกันมาตลอด ขอบคุณมากครับ